สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่พามาวิ่งที่ฟูจิค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะก็กำลังจะออกเดินทางไปงานฟูจิมาราธอนค่ะ ซึ่งรอบนี้นะคะที่ลงไว้ทั้งหมด 29 กิโลด้วยกัน รอบนี้นะคะเราจะออกเดินทางจากโดฮาค่ะ บินตรงไปที่นาริตะเลยนะคะ ก็คิดว่าใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง 50 นาทีค่ะ และยังไงเจอกันที่นาริตะนะคะ แล้วตอนนี้นะคะที่กำลังจะออกเดินทางจากชินจูกุไปคาวากุจิโกะค่ะ ก็เราจะไปกันด้วยรถบัสนะคะ รอบนี้เพราะว่าที่ซื้อตั๋วรถบัสไว้ประมาณเที่ยง 45 ค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณเกือบๆ2ชั่วโมงนะคะ ที่จะไปถึงคาวากุจิโกะค่ะ ก็จะถึงตรงนั้นประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะคะ รอบนี้นะคะบอกเลยว่าเอาจริงมากๆนะคะ มาวิ่งแบบจริงจังมากๆ แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่บนรถบัสแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปคาวากุจิโกะนะคะ ก็ทุกคนเขาพูดเสียงเบามากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนคุยกันเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันที่คาวากุจิโกะเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะที่ก็เดินทางมาถึงคาวากุจิโกะแล้วค่ะ เมื่อกี้นั่งรถบัสมานะคะ ก็เรียกว่าใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ เพราะว่าออกจากชินจูกุเมื่อกี้เที่ยง 45 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ประมาณ 3 โมงกว่าแล้วค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนไทยเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทิพย์ก็กำลังจะเดินไปรับ bib หรือหมายเลขวิ่งค่ะ จุดรับ bib นะคะ กับจุดออกสตาร์ทพรุ่งนี้เช้าคือจุดเดียวกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอะไรอาจจะออกเสียงว่าประมาณฟูนัสึฮามะอะค่ะ แต่เราเดินไปกันนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ และตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงที่จอดรถที่บอกนะคะ อาจจะออกเสียงว่าฟูนัสึฮามะนะคะ ก็ตั้งแต่มาถึงตรงนี้ยังไม่เห็นฟูจิเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียวไม่รู้ไปแอบซ่อนอยู่ตรงไหนอะ การจัดการที่ญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าเป็นเลิศเลยค่ะ อันนี้นะคะของชิปเนี่ยแถวสั้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่หลายคนแล้วเขาก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดีมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เลขวิ่งมาแล้วค่ะ ก็ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ประมาณยังไม่6 โมงเย็นเลยนะคะ แต่ก็คือที่นี่ก็คือมืดแล้วก็เงียบสงบมาก ไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีที่จะให้ไปแล้วค่ะ ร้านอาหารก็ส่วนใหญ่ปิดประมาณ3 ทุ่มนะคะ และตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้เข้ามากินเทมปุระร้านเด็ดร้านดังที่แถวคาวากูจิโกะค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อร้านว่าฟูจิเทมปุระอิดาเต็นค่ะ คือถ้าใครมาแถวนี้คือบอกเลยว่าต้องมากินร้านนี้นะคะ เพราะว่าอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะใช้เวลารอคิวเมื่อกี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ว่าที่มาเข้าไปเก็บกระเป๋าที่โรงแรมก่อนแล้วค่อยเดินออกมาใหม่ประมาณ5 นาทีเองค่ะ แล้วก็ก่อนจะนอนนะคะ ธรรมเนียมตามเดิมค่ะ เรามาจัดของกันนะคะ รอบนี้ตื่นเต้นมากเลยอะ กลัวจะนอนไม่หลับนะคะคืนนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าพรุ่งนี้ต้องใส่อะไรกันบ้างนะคะ เนื่องจากวิ่งที่ฟูจินะคะ อุณหภูมิตอนเช้าคือมันหนาวมากเลยนะคะ หนาวแบบน่าจะประมาณ 4 องศาได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เสื้อผ้าที่ใส่อาจจะต้องเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกนะคะ ก็จะเป็นหมวกนะคะ ด้านบน แล้วก็ผ้าบลัฟนะคะ ใส่เพราะว่าจะให้คอมันอุ่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็รอบนี้ทิพย์อาจจะเอาเป้น้ำมาด้วย แต่ว่าไม่ได้เอาถุงข้างในที่มีน้ำมานะคะ เพราะว่าอยากใส่แจ็คเก็ตจะได้อุ่นนิดนึง แล้วก็ใส่ของได้เยอะ ข้างในก็จะมีฮีทเทคสีดำนะคะ กางเกงเลกกิ้งสีดำค่ะ แล้วก็เสื้อวิ่งของงานนี้นะคะ เพื่อนๆสวยมากๆเลยนะคะ เป็น Mount Fuji International Marathon 2023 ค่ะ ด้านขวานะคะ ก็ตามเดิมค่ะ ยาดมหงไทยนะคะ หูฟังค่ะ เจล รอบนี้ที่คิดว่าประมาณ4ซองน่าจะอยู่นะคะ แล้วก็นาฬิกาจับเวลานะคะ หมายเลขวิ่งค่ะ สำหรับ 29 โลนะคะ ที่ได้หมายเลขเป็น 45177 ค่ะ ก็พรุ่งนี้ออกสตาร์ท 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นอันนี้จะพิเศษเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆเหมือนชิปนะคะ ไว้ผูกติดกับรองเท้าของเราเลยนะคะ เวลาเราวิ่งผ่านจุด checkpoint ของเขาเนี่ยชิปตัวนี้ก็จะคือเป็นการเช็คว่าเราเข้าจุดไหนกี่โลแล้วนะคะ เราทุกคนจะต้องเอาชิปอันนี้นะคะ มาผูกกับเชือกรองเท้านะคะ ตามที่เขาให้เราทำตามรูปนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีถุงเท้ากับรองเท้าค่ะ ก็อันนี้จะเป็นขนมที่ทิปจะกินคืนนี้นะคะ ก็พยายามจะกินอะไรที่เคยกินมาแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลองกินของแปลกใหม่ เพราะว่าถ้าเรากินไปแล้วบางทีเราอาจจะท้องเสียได้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นแยมโรลนะคะ ซื้อมาจากลอสัน อร่อยมากๆเลยนะคะ ถูกด้วยอันละประมาณ 300 กว่าเยนเองนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ เป็นโปรตีนนะคะ แต่เป็นแบบเจลก็อร่อยหวานๆดีนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะกิน โดรายากิไส้ถั่วแดงเป็นอาหารเช้านะคะ แล้วก็จะมีขนมนิดๆหน่อยๆค่ะกับเยลลี่วิตามิน D3 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ นอนไม่หลับเลยตื่นเต้นมาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทั้งที่จริงๆก็ลงแค่ 29 โลเองนะคะ พรุ่งนี้จะออกสตาร์ทที่ 9 โมงเช้านะคะเพื่อนๆ เราทุกคนมาช่วยภาวนาให้อากาศดีๆนะคะ ให้แดดออก ฟ้าเปิด จะได้เห็นฟูจิแบบเต็มๆนะคะ และยังไงเราลองมาดูกันว่าที่งานฟูจิ 29 พรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบๆ8โมงแล้วค่ะ เราก็กำลังจะออกจากที่พักนะคะ เดินไปจุดสตาร์ทค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่สายนะคะ ตอนนี้นะคะก็ตอนเช้าอุณหภูมิก็คือประมาณ 4 องศา คือหนาวมากเลยนะคะ ดูดิพูดทีก็คือควันออกปากเลยอะ หนาวจริง แล้วตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงจุดสตาร์ทแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะต้องไปตามหาบล็อกของเรานะคะ ก็พอลงรุ่น 29 กิโลนะคะ แล้วก็บล็อก C เนี่ย มันจะต้องเดินมาข้างหลังนิดนึงนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ในบล็อก C แล้วนะคะ ทุกอย่างคือวุ่นวายเหมือนตายวันแรกเลยอะคือคนเยอะมากทุกคนก็คือวิ่งวนเอยซ้อมเอยหรือว่า warm up อะไรต่างๆนะคะ โอ้ย นู่นอะไปสุดทางตรงนู้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอีกแค่ 2 นาทีนะคะ ก็จะสตาร์ทแล้วค่ะสำหรับ 29 กิโลนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ในบล็อก C นะคะ ก็จะปล่อยตัวเป็นบล็อกสุดท้ายเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่เส้นชัยค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะโอ้ยสุดๆ กิโลที่1นะคะคือคนเยอะมากเลยนะคะมัน ออยตรงนี้นะคะก็ยังไปไหนไม่ได้เลยค่ะ กิโลที่1กว่าๆนะคะก็จะเห็นฟูจิแบบเต็มๆเลยนะคะแล้วก็ เนินซึมๆแรกมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะโลที่2เข้าโลที่3ก็ยังคนเยอะอยู่นะคะเหมือนยังออกจากฝูงคนไม่ได้เลยคนเยอะมากเลยดูดิ อันนี้กิโลที่3เข้าโลที่4นะคะก็เหมือนกลับมาเห็นฟูจิเต็มๆเลยค่ะ ตรงนี้กิโลเมตรที่4นะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะฟูจิแบบเต็มๆเลยเพื่อนๆดูดิ กำลังเข้า5กิโลเมตรแล้วนะคะ กิโลที่5นะคะดาวฮิลเบาๆจากที่เมื่อกี้เราขึ้นเนินกันมานะคะ หลังกินน้ำที่จุด5กิโลแรกนะคะก็จะมีเนินซึมๆยาวๆขึ้นไปอีกนะคะ แต่ไม่ชันมากค่ะ หลังกิโลเมตรที่5นะคะหลังจากที่กินน้ำจุดแรกไปนะคะก็ มีเข้าห้องน้ำทีหนึ่งนะคะใช้เวลาประมาณ3นาทีค่ะห้องน้ำตรงนี้คือใหญ่มากแล้วก็คนน้อยนะคะ รอบนี้นะคะเราเติมเจลที่โลที่ 10 นะคะ อันนี้โลที่ 14.5 นะคะ โอ้โห ฟูจิสวยมากเลยค่ะ โอ้ยดูดิ ฟูจิแบบเต็มๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ตรงนี้นะคะกำลังจะเข้าโลที่ 21 แล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะที่ก็จบฮาล์ฟมาราธอนแล้วนะคะ 21 กิโลนะคะ ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง 17 นาทีค่ะ เหลืออีก 8 กิโลนะคะ จะไปต่อกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็ถึงทางแยกนะคะ ถ้าตรงไปก็คือ 29 กิโลนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาก็คือคนที่เขาไปฟูลมาราธอน 42 กิโลนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราตรงไปกันก่อนนะคะ ก็มาญี่ปุ่นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ น้ำดื่มขนมผลไม้นะคะ จัดเต็มมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือกิโลที่ 21 นะคะ ก็จะมีโดรายากิแบบเล็กๆนะคะองุ่นกล้วยขนมนิดหน่อยให้กินนะคะ ตรงนี้นะคะต้องระวังนะคะ อย่าไปผิดทางนะคะ 29 โลตรงไปค่ะ มาราธอนเลี้ยวขวานะคะ ตอนนี้คือมานะคะ โลที่ 21 ปวดขามาก เหมือนเดิมเลยนะคะ เอ็นข้างเข่าด้านขวาคือตึงมาก เจ็บอะ เข่างอไม่ได้เลยอะ ตรงนี้นะคะ ที่เดิม ที่เดิมเลย ความญี่ปุ่นนะคะ ต้องตัดให้เรานะคะ แล้วก็ให้เรากินนะคะ อันนี้เหมือนเป็น วุ้นพุดดิ้งอะไรสักอย่างนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลือ 5 กิโลสุดท้ายแล้วค่ะ ตามเดิมค่ะ ขอดมยาแป๊บ ตอนนี้นะคะ ขอแวะยืดเส้นแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้เอ็นข้างเข่าทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะคะ เจ็บมาก ขางอไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลเมตรที่ 26 นะคะ เหลือแค่ 3 กิโลค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องมีโมจินะคะ อันนี้โมจิรสสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วิ่งที่ฟูจินะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ก็จะมีโมจิให้นะคะ ตรงนี้อีกแค่ 3 กิโลค่ะ ก็ประมาณโลที่ 26 นะคะ จะมีโมจิให้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เหลืออีก 3 โลสุดท้ายนะคะ โอ้ยรู้สึกเหมือนเหลืออีก 30 โลเลยอะ อันนี้นะคะก็จะเป็น 1 กิโลสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยค่ะ โอ้ยาวนานเหมือน 20 โลเลยอะ และตอนนี้นะคะก็กำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ก็หลังจากวิ่งเสร็จนะคะ ก็จะได้เหรียญแบบนี้ด้วยนะคะ เหรียญที่ระลึกน่ารักมากเลยนะคะ เป็นรูปภูเขาไฟฟูจิโอ้ดูสิ แล้วก็ปีนี้นะคะเขาแถมผ้าเช็ดตัวให้ด้วยผืนหนึ่งนะคะ ก็น่ารักมากๆเลย ตลอดเส้นทางการวิ่งถือว่าอากาศดีมากนะคะ อากาศหนาวเย็นแต่ว่าแดดออกตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือทุกอย่างเนี่ยคือสวยมากนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปแต่ว่าแนะนำให้ทากันแดดมาดีๆนิดนึงเพราะว่าแดดจะร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็วิ่งรอบฟูจิเห็นแบบ 360 องศาเลยนะคะ ถ้าใครอยากวิ่งแบบวิวสวยๆ อากาศดีๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็ของแถมของฝากอะไรเยอะมากนะคะ แนะนำให้มา Fuji มาราธอนเลยค่ะ ก็เหนื่อยมากแล้วก็เจ็บขาเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่โลที่ประมาณ 18 19 20 ตรงเนี้ยก็คือเอ็นข้างเข่าก็คือเจ็บมาก แต่ก็ฝืนทนวิ่งมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กำลังใจสองข้างทางคือดีมาก อาหารขนมน้ำทุกอย่างคือเพียบพร้อมมากเลยนะคะ มาวิ่งที่ญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวไปเลยนะ สำหรับเวลาอย่างไม่เป็นทางการนะคะ รอบนี้ 29 กิโลทิปทำไปที่ 3 ชั่วโมง 13 นาทีนะคะ ก็เรียกว่าทั้งวิ่ง ทั้งเดิน ทั้งยืดเส้น ทั้งกระเพก ทั้งกินน้ำ กินขนมทุกสิ่งอย่างแวะเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ทิปโอเคนะ พอใจอยู่ก็คือไม่ได้แย่นะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้รูปถ่ายสวยๆมากๆ เยอะมากนะคะ แล้วก็ได้เห็นฟูจิแบบรอบด้าน คือใบไม้ก็คือสีแดงสวยมาก คืออากาศดีวิวดีต้นไม้สวย แล้วก็ถ่ายรูปแบบเยอะมาก ได้มาสักทีนะคะ หลังจากที่ 4 ปีที่แล้วมาฟูลมาราธอนแล้วก็ไม่จบอดได้เหรียญนะคะ แต่รอบนี้ก็แอบขี้โกงนะคะ ลงแค่ 29 โลเพราะว่าอยากได้เหรียญมากเลยดูสิ สิ่งสำคัญนะคะ เวลาที่มาวิ่ง Fuji มาราธอนนะคะ เราต้องระวังอย่าให้ชิปตัวนี้หายนะคะ ด้านซ้ายของรองเท้าทิปนะคะ เพราะว่าเวลาเราวิ่งเข้าจุด checkpoint ของเขาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัววัดนะคะ ว่าเราวิ่งเข้าจริง ๆนะคะ ถ้าระหว่างวิ่งชิปหายนะคะ ก็คือที่ผ่านมาคือวิ่งเปล่านะคะ ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ มันมีความสุขมากเลยนะ ชีวิตหลังเส้นชัยที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดเราทำสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกแบบ อิ่มเอมเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ดิมันรู้สึกชนะอะ มันดีอะ ก็ยังไงนะคะที่หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และรอบหน้าเรามาดูกันว่ากิษกาพาไปวิ่งเนี่ยจะพาไปวิ่งที่ไหนอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สำหรับรอบนี้ทำได้ดีมากนะคะยาดมหงไทยออกมาแค่รอบเดียวนะคะ ตอนที่วิ่งอยู่ประมาณโลที่ 20 นะคะ แต่ก็ยัง สดชื่นอยู่เหมือนเดิม สงสัยคืนนี้คงต้องใส่เหรียญนี้นอนแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยดีใจอ่ะ